ยา
อ่า
เบียร์คือยากินเป็นกระใสเนี่ย
ค่ะ
เบียร์เป็นพืชไม่เหรอกินไปเถอะนะไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็ประมาณ 4,000ไม่เกิน4,000
อ่า
บาทก็ทำได้แล้วครับ
อืมค่ะอ่ะมาที่สายจากคุณผู้ชมทางบ้านคุณธีรเดชค่ะคุณธีรเดชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
จะถามเรื่องนึกถึงรูปบ้านก่อนนะครับบ้านเดี่ยว
ค่ะ
แล้วมัน เขาออกแบบให้จอดรถได้หนึ่งคัน
ค่ะ
อืม
มันจะมีเสาอยู่ ถ้าเกิดเราหันหน้าขับรถเข้าไปบ้านนะฮะ
อืม
มันจะมีเสาอยู่ตรงซ้ายมือ
อืม
ค่ะ
อืม
เนี่ยลองนึกออกนะฮะ
เสาอยู่ซ้ายค่ะ
ครับ
อืม
ผมจะเอาเสาต้นนี้ออกเพื่อจะ รถอีกคันนึง <laughs> พูดง่าย
อืมอืมอืม
อืม
แต่มีพื้นที่ด้านข้างทางซ้ายนะฮะ
อืม
อีกประมาณเมตรหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ผมจะขยับเสานี้ออกไปเมตรหนึ่ง
ฮะ
อืม
เพื่อให้จอดรถลึกคือทุกวันเนี่ยพอเข้าไปปั๊บเนี่ยฮะคนทางซ้ายเปิดประตูไม่ได้
อืม
อืม
เพราะว่าติดเสา
ถูกค่ะ
อะไรเงี้ยถ้าขยับไปหน่อยเนี่ยมันจะเปิดประตูได้หรือเราไม่ต้องตีโค้งกว้างมากเลยเพราะทุกวันนี้ต้องลุ้นกับกระจกข้างว่ามันจะโดนหรือเปล่า
ฮะ
อืมอืม
ใช่ค่ะค่ะ
อะไรประมาณเนี้ย
อ่า ถามว่าขยับเสานี้จะขยับได้ไหมจะทำยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเคยคิดว่าขยับเสาออกไปตั้งปั๊บ
อืม
แล้วก็ ทำคานมายึดกับตัวเสาที่อยู่กลางบ้านเลยนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็อาจจะทุบลึกขุดกว่านั้นเพื่อให้ถึงเหล็กเสาต้นนั้นแล้วก็ทำคานยาวมาแล้วก็ตั้งบนหัวเสาที่ตั้งใหม่ที่ริมรั้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
เป็นไปได้ไหมครับ
อาจารย์แปลนให้เสร็จแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวดูรูปดูรูป
ดูรูปสิดูรูปสิ อันนี้สเก็ตอย่างคร่าวๆคือที่มีรถอันนี้นะคือเสาต้นนี้คือเป็นอุปสรรคใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ครับผมยังไม่เห็น
อุปสรรคแล้วคือจะดีดออกไปตรงนี้ประมาณสักกี่เมตรฮะ
เห็น ได้ประมาณน่าจะประมาณเมตรครับติดชนรั้ว
เม็ดเดียว
อ๋อได้เสือไปเจาะเสาเข็มต้นหนึ่งเลยตรงนี้เมตรหนึ่งได้
เลยฮะ ครับ
แบบนี้มีคนทำแล้วก็ต่อเป็นไอบีมไปยังได้เลย
ครับ
ถ่ายน้ำหนักแล้วก็ตัด ต้นเสานี้ออกจะตัดไหม
ต้องเอาออกฮะ
ต้องออกครับคือพยายามใช้ไอบีเพราะอะไรมันถ่ายน้ำหนักได้เร็วแล้วก็ตัดต้นเสาต้นนี้ออกทำได้อยู่แล้วครับแต่ต้องไปตอกเสาเข็มทำตรงนี้ให้เรียบร้อยต่อเรียบร้อยนะ
ครับ
พอต่อเรียบร้อยก็ตัดตรงนี้เลยครับก็จะจอดรถได้2 คันสบายๆ
อืม
ไม่ถึงสอง <laughs> แต่
เอาให้มันสะดวกสบายใช่ไหม
ไม่ต้องตีโค้งยาก
ใช่ฮะ ฮะไม่งั้นต้องลุ้นว่ากระจกข้างจะไปเปล่าวันไหน
ใช่ใช่ใช่
นี่ลุ้นมาหลายลุ้นมานานยังคะกี่ปี
ฮะ โอ้โหลุ้นมาเป็นปี
ทำได้เนี่ยคือไปเจาะเสาเข็มตรงนี้
เออ
ต้นหนึ่งนะฮะทำได้มีคนทำแบบนี้แล้วนะ
ครับ ครับ
มีคนทำแบบนี้ขยับไปให้ชนเลยนะฮะข้าง
ครับเพราะเห็นในหมู่บ้านโครงการใหม่เนี่ยเขาทำอย่างนี้
อ๋อ
แต่ผมกลัวว่าของผมไม่ได้ออกแบบมาอย่างนี้ไปทำอย่างนี้
ทำ
จะรองรับได้ไหม
คือผมไม่เท่าไหร่หรอกภรรยาผมเขากลัวบ้านจะพัง
เอาไม่พังไม่พังสบายแต่ว่าไปรองรับเสร็จเรียบร้อยถ่ายน้ำหนักพอตัดเสร็จเรียบร้อยนะ
อ่า
ครับ
ไม่มีขยับสักมิลหนึ่งผมเองก็เคยทำนะ
ครับ
คือเราคิดว่าเราเตรียมการไว้พร้อมเลยถ้าตัดแล้วพังแล้วก็เตรียมการว่าโดดทางซีกซ้ายซีกขวาแต่ว่าตัดเสร็จเนี่ยไม่มีลงสักมิลลิเมตรหนึ่งนะ
เข็มต้องลงสักต้นเดียวไหมฮะกี่ต้น
ต้นเดียวครับคือ35 เซนเข็มเจาะนะ
เข็ม
เสาเข็ม
ต้องจ้างเข้ามาเลยฮะเข็มเจาะเนี่ย
ใช่ครับนะคือ
แน่นอนแน่นอน
เนื่องจากว่าบ้านนี้เป็นบ้าน2 ชั้นนะฮะคือเสาเข็มเดิมยาวเท่าไหร่นะ
ผมไม่ทราบอันนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านผมก็ไม่ได้ดูสเปค
คือผมเชื่อว่าเสาเข็มต้องยาวนะคือใช้เสาเข็มชั้นไม่ค่อยชัวร์
ฮะ ครับ
อืม
เสาเข็มนี้35เซนผมเชื่อว่าลองถามหมู่บ้านก็ได้ผมน่าจะ18-19 เมตรแหละ
พิมพ์เขียวมีไหมนะคะกลางพิมพ์เขียวดูก็ได้
น่าจะไม่มีแล้ว
ไม่ได้ไม่มีแล้วไปกับน้ำหมดแล้วมั้งฮะ
ไม่มีแล้วนะแต่เสาเข็มยาวคือพอถ่ายน้ำหนักแล้วลงชัวร์ไม่ลงสักมิลหนึ่งเมื่อตัดเสาแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืม
คือปัญหาคือหาคนรับ เข็มยากเพราะว่ามาแบบมาจุดเดียวที่เดียวเนี่ยถ้ายิ่งอาจารย์บอกว่าเข็มเจาะด้วยนะ
อืม อืม
ผมเคยคุยเขาบอกว่ามันต้องรถมาแล้วมีข้างบ้านก็มีบ้านหนึ่งนะฮะ
อืม
อืม
มันจะยากในการลงเข็มเนี่ย
อ๋อ ก็นั้นก็เรียกว่า micropile ก็ได้ครับ micropile ต้นประมาณ
อืม
25,000 บาทนะฮะคือมี
อืม
ไม่ต้องมีรถเพราะว่าเข็มพวกนี้ มาท่อนละเมตรนะครับแล้วก็เชื่อม
อืม
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า micropile
ผมเคยได้ยินว่ามีเข็มสปริงคือเข็มเหมือนเวลาคือไม่ใช่ตอกนะฮะใช้เหมือนขันลงไป <laughs> มันเป็นเหมือนเป็นเกลียว
อ๋อเข็มเหล็กครับมีเข็มเหล็กครับ
อย่างนั้นนะฮะ
แต่นี้เผอิญเข็มเหล็กเนี่ยลอง search คำว่าเข็มเหล็กนะผมก็ search เข้าไปเลยนะฮะเข็มเหล็ก เข็มเหล็กเลย search ภาษาไทยก็ได้ครับจะเจอ
ครับ
อืม
ก็คือเข็มชนิดนี้เป็นสกรูอย่างนี้ครับ
ครับ
ขันลงไปหมุนลงไปเลย
ครับ
ค่ะ
เขามีเครื่องมา driver ไม่สะเทือนเพื่อนบ้าน
ใช่ฮะ
นะครับอันนี้เลย search คำว่าเข็มเหล็ก
ครับ
อืม
จะเจออยู่ตรงบางนาเนี่ยครับเข็ม
เขา เขาจะรับทำไหมครับเพราะ
รับทำอยู่แล้วครับรับทำอยู่แล้วครับ
ผมเคยได้ยินเคยดูในรายการไม่ทราบของอาจารย์หรือของใครเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาทำลงเฉพาะป้ายหรือว่าอะไรที่
ครับ อ๋อเป็นอาคารก็มีครับถ้าไป BOI Fair จะเห็นว่าเขาทำอาคารยักษ์นี่ครับประมาณนี้เลย
อ่า
ครับครับ
เนี่ยเป็นเข็มเหล็ก
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
รายการเราก็เคยเอาเข็มเหล็กมาโชว์
นั่นแหละผมเคยว่าผมเคยเห็นอยู่นะ
ใช่ครับ BOI Fair ก็มาโชว์นี่เข็มเหล็กประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ลอง search ดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีอีกสายรออยู่รายการเวลาจะหมดขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ ครับผมสวัสดีครับ
ถ้าไม่เข้าใจยังไงหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันต่อ
ได้
มาที่อีกสายหนึ่งคุณณแอร์ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ อ้าวหลุดไปแล้วใช่ไหมคะ
อืม
สายจากระนองเลยนะไกลหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะ
อ๋อระนองครับอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ยังคงให้ไว้อยู่ที่หน้าจอเนี่ย 023383834 ถึง 6 พรุ่งนี้ยังคงมาคุยกันได้ต่อนะคะ แต่ว่าระหว่างที่เวลายังไม่หมดเนี่ยนะคะอาจารย์
นะ
มีอีกคำถามหนึ่งนะคะ บอกว่าเป็นโซฟาหนังสีขาวด้วยกล้าซื้อมากนะ
อืม อืม
แล้วก็มันจะเป็นนั่งๆไปแล้วมันรอยยับไงอาจารย์ รอยยับเป็นเส้นๆเส้นๆเลย
อืม
แล้วก็เปื้อนด้วยเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ใช้มาหมดแล้วทั้งสเตย์คลีนดีฟคลีน
อืม
น้ำส้มสายชูน้ำสบู่ผงซักฟอกใช้แปรงขัดก็แล้ว ไม่ออกสักทีอยากจะทราบว่าวิธีที่จะทำได้ง่ายๆอาจารย์
ไม่ออกอืม ครับ ครับ คือที่บอกนี้ไม่ใช่เป็น วิศวกรจะรู้ทุกเรื่องแต่ว่าเป็นประสบการณ์มาไป
อืม
เขาใช้ขี้เถ้ากับมะนาวคือขี้เถ้าที่ตำหมูปิ้งหมูย่างเนี่ยนะแล้วก็พวกมะนาวนะเป็นภูมิปัญญาโบราณนะฮะ
ค่ะ อ่า
คือทางเราก็เคยประสบปัญหาอย่างนี้แหละไปทำรีโนเวทอาคาร
ค่ะ อืม
ก็ไปเจอปัญหาไอ้นู่นก็เอาไม่ออกในสุดเสร็จภูมิปัญญาโบราณขี้เถ้ากับมะนาว ผสมกันคลุกกันแล้วเหมือนครีม
ขี้เถ้ากับมะนาวเนี่ยนะ
นี่ครับนะคิดเท่าอาจจะหายากแต่ว่าผมดูแล้ว
เออ
ผมไปหาตักร้านหมูปิ้งให้ลูกน้องไปหาร้านหมูปิ้งแล้วหมูปิ้งเนี่ยพอสายๆก็จะไม่มีละ
ร้านหมูปิ้ง เออ ค่ะ
เพราะนั้นก็ขอขี้เถ้าเขา
อ่า
แล้วมะนาวนี่ไม่คงเป็นปัญหาหาง่ายอยู่แล้วนะ
อืม
คือ
วิธีโบราณโบราณตามหน้าคนบอกเลย
โบราณไหม เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าอันเนี้ยจำเข้ามา
<laughs> อ๋อ
คืออย่างผมเนี่ยยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้
เออ อ๋อจ้ะ
นะยอมรับนะครับว่าโบราณ
อืมอืม
เพราะว่าเราจัดรายการอีกรายการเพลงเก่าๆเล่าเรื่องบ้านทางทีวีไงนะเราก็ต้องรู้เรื่องโบราณ
อ๋อ ลองดูนะคะขี้เถ้ากับน้ำมะนาวยังคงใช้ได้อยู่เป็นวิถีชีวิตแบบชุมชนโบราณเนี่ยนะคะที่ใช้กันได้อยู่ณปัจจุบันบางที
น้ำมะนาว นะ ใช่ครับ ใช้ ขัด
สิ่งที่เราคิดว่ามันสมัยใหม่ใช้ได้แต่บางทีเนี่ยใช้ไม่ได้ลองหันกลับมาดู
มันทำไม่ออก ใช่ครับ
เรื่องของคำแนะนำของคนโบราณดูที่เขาใช้อยู่เนี่ยนะคะจริงๆแล้วขี้เถ้ากับ
คือคนไม่ถึงคนโบราณที่เขาว่ากันมา
ใช่ไม่ใช่คนโบราณตรงนี้นะคะ
ไม่ใช่คนโบราณตรงนี้
เอาละลากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะทะเลาะกันไปมากกว่านี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาเจอกันในคุยเฟื่องเรื่องบ้านนะคะทางสถานีข่าว
ครับ
rawangpaiนะคะเวลาบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงโดยประมาณขอบพระคุณทุกๆสายแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านที่ได้มาพูดคุยกันแล้วก็ติดตามรายการนะคะพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ